สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ การผ่าบอนของ Pinmook อยากทดลองนะคะ อันนี้เป็นไกรทองประเสริฐ นี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ชิ้นผ่าไม่มีเน่าเลยนะคะ อีกกระบะหนึ่งก็เหมือนกัน เห็นไหมคะกำลังงอกเลย อันนี้เป็นอยากทดลองใส่กระบะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราอยากทดลองทดสอบดูนะคะ ปรากฏว่าก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะคะ แค่เอาผ้ารองบ่อสีดำนะคะ มาปิดเขาไว้แค่นั้นเอง นี่ อันนี้นกสดายุนะคะกำลังออกมาเลย อันนี้ก็เป็นพระนารายณ์ที่พาไปรอบใหม่นะคะ นี่ ชิ้นผ่าของ Pinmook ยังไม่เน่าเลยนะคะ ทดสอบจากอันนี้ก็ยังไม่มีชิ้นไหนเน่าเลย เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ ด้านหน้าเป็นเพอร์ไลท์ ด้านล่าง Pinmook เอาทรายนะคะ หล่อด้วยน้ำไว้แล้วเอาเพอร์ไลท์รองข้างบนนะคะ เขางอกดีมากๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ยังไม่มีชิ้นไหนเน่าเลยนะคะ รากเริ่มเดินแล้ว เพื่อนๆท่านไหนนะคะ อ่า อยากทำตามก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ก่อนวางเพอร์ไลท์นี่นะคะ ก่อนวางเพอร์ไลท์สีขาวข้างบน สามารถเอาดินทรายวางข้างล่างนะคะ วางข้างล่าง แล้วก็เอาเพอร์ไลท์ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาโรยเกลี่ยข้างบน จากนั้นก็เอาชิ้นผ่าของเรานะคะ เอาชิ้นผ่าของเราลงวางได้เลยนะคะ นี่ลงวางได้เลย เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวถ้างอกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทยอยแบ่งให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ ทั้งในเพจของ Pinmook เอง เพจของ Pinmook เป็นเพจใหม่นะคะ ชื่อเลี้ยงบอนสีง่ายๆสไตล์ Pinmook นะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามไว้ได้นะคะ นี่เราก็จะมีบอนสีลงแบ่งเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ